สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 26 สิงหาคม พร้อมกับจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ ไปดูกันค่ะว่าอยู่ที่จังหวัดไหนบ้าง แต่ก่อนอื่นที่เราจะรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เมื่อคืนนี้ที่ไหนฝนตกบ้างคะ เขียนมาเล่าสู่กันฟังมั่งนะคะ ฝนฟ้าวันนี้ค่ะ ฝนก็ยังคงตกกระจายทั่วไปอีก1วันค่ะ เน้นนะคะ ตกหนักภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานและภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ก็ขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันอีก1วันนะคะ พายุโซนร้อนหมาออนมีศูนย์กลางอยู่บริเวณเมืองฮานอยประเทศเวียดนามค่ะ และมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางนะคะ ประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และคาดว่าพายุนี้นะคะจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับค่ะ และจากนั้นจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และประเทศจีนตอนใต้ในระยะต่อไปค่ะ โดยศูนย์กลางของพายุนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าประเทศไทย แต่ส่งผลให้ร่องมรสุมและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ตอนนี้เรามาดูพื้นที่เสี่ยงภัยพื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักนะคะ ภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี ราชบุรี นครปฐม พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคใต้ สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และพื้นที่เสี่ยงภัย จังหวัดสีแดงฝนตกหนักถึงหนักมาก ภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะ และในช่วงวันที่ 27-31 สิงหาคม ร่องมรสุมนะคะที่พัดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบน จะมีกำลังอ่อนลง ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม จะมีกำลังอ่อนลงด้วยค่ะทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลงค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย